สวัสดีครับ กับผมเด็กชายปฏิภาณ ไพฑูรย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านปราสาท ขอนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ กลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยว เรื่อง เครื่องควั่นเส้นไหมเพื่อการแส่วผ้าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษ ที่มาของแนวคิดในการประดิษฐ์ ผ้าแส่วเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดศรีสะเกษ กระบวนการแส่วผ้าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษมีกระบวนการที่ละเอียดตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม นำมาสู่การทำเป็นเส้นเพื่อการแส่วผ้า ซึ่งในกระบวนการแส่วผ้านี้เอง ก่อนนำเส้นไหมมาแส่วลงบนผ้า จะต้องนำเส้นไหมมาควั่นรวมกัน เพื่อให้เส้นไหมเป็นเกลียว ซึ่งปัจจุบันการควั่นเส้นไหมยังใช้วิธีการดั้งเดิม คือการควั่นไปกับหน้าขา ทำให้เสียเวลา และหากไม่มีความชำนาญในการควั่นเส้นไหม ก็จะทำให้เส้นไหมที่ควั่นไม่เป็นเกลียวแน่น เมื่อนำมาแส่วลงบนผ้าก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่สวยงาม ด้วยเหตุนี้คณะผู้จัดทำจึงเกิดแนวคิดที่จะสร้างสรรค์และแก้ปัญหาดังกล่าว ด้วยการคิดและออกแบบนำไปสู่การประดิษฐ์เครื่องควั่นเส้นไหม เพื่อการลดระยะเวลาในการทำ ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ อีกทั้งยังทำให้ได้เส้นไหมที่ควั่นเสร็จแล้วเป็นเกลียวสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้เส้นไหมที่ควั่นเสร็จแล้วมีคุณภาพ เหมาะสมในการนำไปแส่วลงบนผลิตภัณฑ์ของจังหวัดศรีสะเกษที่มีความเป็นเอกลักษณ์ในด้านงานหัตถกรรมที่มีชื่อเสียง เช่น เสื้อผ้า ผ้าคลุม และรองเท้า เป็นต้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประดิษฐ์เครื่องควั่นเส้นไหมเพื่อการแส่วผ้าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษ 2. เพื่อแก้ปัญหาในด้านระยะเวลา ความสวยงาม และสุขภาพจากการควั่นเส้นไหมด้วยวิธีการภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมของชาวจังหวัดศรีสะเกษ 3. เพื่อส่งเสริมงานหัตถกรรมท้องถิ่นของจังหวัดศรีสะเกษ หลักการ วิธีการ และขั้นตอนในการทำงานของผลงาน 1. นำปลายเส้นไหมเส้นที่ 1 มาเกาะไว้กับตัวปั่นเส้นไหม แล้วโยงไปคล้องกับตะขอ แล้วนำปลายเส้นไหมมาเกาะไว้กับตัวปั่นเส้นไหม 2. ใช้มือหมุนตัวปั่นเส้นด้ายเป็นเกลียวจนแน่น จากนั้นล็อกตัวปั่นไว้ 3. ปลดล็อกตะขออีกฝั่งของเครื่องให้หมุนทวนกลับจนแน่น จากนั้นเอาเส้นไหมออกจากเครื่อง ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน 1. ได้เครื่องควั่นเส้นไหมที่ช่วยลดระยะเวลาในการควั่นและได้เส้นไหมที่มีคุณภาพเป็นเกลียวแน่น 2. ลดผลกระทบต่อสุขภาพของคนที่ควั่นไหมแบบดั้งเดิม 3. ได้ส่งเสริมงานหัตถกรรมและการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับการนำเสนอก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ